เอาละครับผมมื้อนี้ไปบ้านสวนกันครับผมไปหากินข้าวกินน้ำครับผม
อืมมีปลา
คลองม่อนคลองเจ็กเลยครับผมทางคลองม่อนคลองเจ็กครับผม อ่าสะพานนะ มองนี้มีป่า เอาละครับผมใกล้ถึงแล้วครับผม ที่ทำมาหากินของนายฮ้อยเผือกครับผม
เอ้ยถึง
มีฟ้าน้อยๆเล็กหน่อย
อืม
กำลังเข้าสู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลยครับผม ครับเลี้ยวรถแล้วครับผม เบิ่งทางกับหูแล้วก็ออฟโรดครับผม ออฟโรดดีๆเอง ถึงเรียบร้อยครับผมไปลงคุณแม่ ลาบเสือต่อนครับผม นี่เราต้องใส่พริกสดๆแบบนี้เลยพี่น้อง
เก็บใหม่ๆสดแท้เลยเนี่ยบ่
อืม อย่างคือเฮาใส่หอมแดง บ้านเฮาครับผม
ใส่หอมแดงพร้อม
เพราะว่ามันค่อยแซ่บครับผมออกกินฉุนๆจังหน่อยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เฮาใส่หอมแขกมันออกหวาน อันนั้นเราต้องเลือกให้ถือครับผม อ่ะ นี่พี่น้อง ล้วนให้มัน ส
สุกีพอคำห้ามพอ
ประมาณเจ็ดสิบ
เนื้อเสือจะแมน
แมนถูกต้อง
มันจะหวาน
ครับผม เอา จัดไปคุณแม่โอ้ยตอนนึงเนี่ยน้อยๆเสียดายของ เออ กินกลางทุ่งกลางทามันก็ดีอย่างหนึ่งครับผมมันได้บรรยากาศพี่น้อง เอาเดี๋ยวมันได้ที่แล้ว แม่ยกมาเด้อ
จ้ะ นี่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นปะ
แมนโอเค
ซ้ำนี่กำลังหวานเรียบร้อยบัดนี้ไปมาปรุงกันจ้า
โอเค ครับผม
ตอนรุ่นเขาใส่ผงปรุงรสไปน้องน้อยนึงแล้ว
เอากับเน้นที่พริกสดของเขาเลยครับผม
ไป ลงเลย
โอ้ลงไปเลยแม่
สีสันมันเลย
โอ้จัดจานพี่น้องจัดจาน
อ่าอำลำบ่เดี๋ยวจัดให้
ดีจังหน่อย เอาชิมแม่ เป็นจังได
สุ
ดยอดป่ะ
แซ่บ
แซ่บแน่นอน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มามาอยู่ตรงไฮตรงหน้าครับมื้อ
จ้ะ มื้อนี้พากินลาบลาบสุกเสือตอน
แม่นลาบสุกเสือตอนครับผม
จ้ะ
ไปอยากสั่งอยู่ที่ร้านก็มี
บ่ได้ฟักเด้ซอยน้อยๆบางๆจ้ะ
โอ้โหผักเข้ากะสุดยอดแล้วครับผม มีทุกอย่าง
คันบ่สะใจกะแจ่วขม
มีหอยเป็นแจ่วขม
จ้ะ
โอ้ย หิวข้าวแห้งอยู่ครับผมมื้อ
เมืองบักแข้ง
เพื่อที่ขี่รถมาถึง
เว้นสามมือบักแข้งเต็มต้นเลย ก็เลยจัดการซะละ มา มาเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลมื้อนี้กินลาบเสือเหมือน <laughs> อืมหวานจ่วยเลย อย่าล้วนให้มันแห้งหลายอย่าให้มันสุกหลายนะพอเนาะ
แม่น
มันสิเหนียว อืม
จังได้อากาศร้อนๆนี่ก็ หาเวลาพักผ่อนนะครับลบแดดลบนี่จังหน่อยมันบ่ไหวย
ายนุ่งก็เลยมานั่งตากอากาศกินข้าวพาพี่พาน้องกินข้าว
ยามแลงนะครับนี่สี่โมงห้าโมงคอยนั่งได้
อืม กินไปคุยไป อืม เบิ้งในหอยแล้วเผา เผาหยอดกระเดา
มันเผาเจียว
ยี่ <laughs> อยู่ได้เลยสิ
จีแบบลูกทุ่งเลย โอ้โหตอนนี้
กินเลย เวลาเห็ดก็เห็ดหลาย ตักมาแต่พอกิน ไปถ่ายลูกถ่ายหลานเพื่อลูกเพื่อหลาน <laughs> เลิกงานมา โอ้ สะใจเลยกระเดาเผา
ผม มันบ่ขมครับเด้อ นี่กันบ่
หอม
ขมอีหลีกับใส่ตัวนี้ครับผมแจ่วมี อืม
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 มากินกับบ้านสวน ผักก็ได้กินสดๆ
ผักหนอกก็มี ผักหนอก อยู่กรุงเทพกรุงไทยมีผักหนอกแล้วตามตรงไห้ต้นหนา
จักหน่อยพ่อแม่ว่าพาไปกินข้าวปลาเนาะ มันแม่นอีหลีมันแซ่บอีหลี
ใครมีคนสูงอายุอยู่ในบ้านครับ ถ้าออกไปข้างนอกมั่งครับผมไป ไม่ต้องไปกินรู้หรอก ลงทงลงทาคือในห้อยกันจะนุ่งกันเลย
<laughs>
อืม
ความสุขล้วนๆบ่พ่อ <laughs> โอ้
อืม บรรยากาศนั่ง ใส่ ความว่างเป็นหลักคือความว่างในจิตของเราเนี่ยแหละ ให้มันล่องลอยไปตามอากาศไปม้วนทึนโฮเทลไป อืม
ชีวิตเราเวลาอยู่ร้านเราก็อีลุงตุงนังเนาะ
แม่งครับ เหนื่อย
อยู่แค่สองคนตายาย
อืม
เสิร์ฟก็อยู่นี่ ฝ่ายผลิตก็อยู่นี่
จะมาแต่ว่าคนที่มากินกะ เอากับบริการเต็มที่แล้วครับผม พักมีพี่ยา เขามาจากสวนนะ ยกเว้นบางอย่างหมดทั่ว
<laughs> จ้ะ
มันขาดจากนี่ก็ เอาตลาดมา หมดทั่วกับล่ำหมดเลย แต่ว่าผักพื้นเมืองนี่ เอามาจาก บ้านสวนหมด
อืม ลมเย็นมึนตาบ่ขึ้นแล้ว อืม มันนุ่มเลยละพ่อเนาะ
เสื้อเขาให้แบบนี้มันนุ่ม ข้อสำคัญคือเขาจะไปลวนมันสุกหลายครับผมเอาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอ อืม บ้านเราเอิ้นมาแข่ง ตั้งกรุงเทพกรุงไทยเป็นเครือพวงว่ะ
อืม
อืม อาคารนี่ก็สนามฟุตบอลนิดหน่อยเล่นกันอยู่
<laughs>
อืม โอ้ผ่อนคลายครับผม
คำใดอยากขมก็มา ใส่แจ่วขมจังนะ
มากินจังซี่มันก็ผ่อนคลาย คือเอามาปิกนิกเนี่ยครับผมมา พักผ่อน ลมก็เย็นก่อนที่กลับบ้าน
ซ้ำนี่ก็แก้เมื่อยเลยเนาะ
อืม ว่ามีเหล้ายาปลาปิ้งผสมหรอกครับผมมีแต่ ของกินคือละ อืม อืม
อืม โอ้ บรรยากาศดีแท้ๆพ่อ
อ๋อ พอกินมาสิคำก่อนนะ
อืมค่ำก็สร้างกินค่ำแล้วก็นอนอยู่นี่ล่ะ
ว้าว
เอาจากตื่นก่อนจั่งค่อยกลับบ้าน
คำมันเป็นไรตังเนี่ยมันยุ่งหลาย
<laughs> อืม
โอ้ย โอ้ อิ่มอืม แม่อิ่มยัง
กำลังหวานอยู่ <laughs> อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
มา เอาละครับผมกินพอประมาณเท่าแล้ว
พ่อมันย่อยง่ายๆ
ครับผม เอาละครับผมฝากความคิดถึงคุณฮอดทุกท่านที่เขามารับชมนะครับผม หวังว่าทุกท่านคงที่อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนเนาะ
<laughs> จ้า
อืม อย่าเจ็บอย่าไข้ครับผมสำคัญเรื่องสุขภาพครับผมอย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้ เรื่องเงินเรื่องทองเป็นเรื่องรองนะครับผมว่าตายหาเอาไหมแต่ก็มีอยู่ก็ดีครับผม
<laughs>
<laughs> คันมีแล้วก็ดีครับผมก็ดีใจน้ำครับบัวนี่ก็ดิ้นร่นไปขึ้นจังแน่ห้อยขึ้นจังยายนุ่งแหละครับผม
จ้า <laughs> สู้ไปค่ะ
สู้ไปครับอย่าไปซีเรียสมันก็มันหลายเดี๋ยวมือหนึ่งมือหนึ่งก็จบไปครับผม
จ้า
สำหรับคนที่สมหมอนนอนเสือกินข้าวบ่แซ่บเปิดหน้าห้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาเบิ่งครับผม เหมือนซูนโฮเซลไปกับชีวิตนี่แหละครับผม
โอ้ มื้อนี้แซ่บคัก
ครับผม
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งกันทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า